สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems แบบลงทะเบียนนะครับปลอดภัยหายห่วงพี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วควรให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับแหวนพุ่มทรงดอกพิกุลทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรเกสร ยี่สิบห้า เม็ด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม ห้าจุดหนึ่งสี่ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับแหวนวงนี้เป็นงานเก่านะครับสังเกตจากเนื้อทองนะครับเขาจะให้มาเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่าเป็นงานเก่าแน่นอนนะครับวงนี้นะครับเพชรสวยนะครับเล่นไฟนะครับเพชรตรงกลางขนาดใหญ่กว่าเพชรโดยรอบนะครับให้ดูนะครับว่าเพชรขาวสะอาดใสเล่นไฟแน่นอนครับชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับแต่ไม่ถึงโบราณมากนะครับสภาพโดยรวมอยู่ในสภาพสวยงามดีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงนี้นะครับพี่ๆดูเพชรโดยรอบเม็ดกลางนะครับเม็ดกลางเขาค่อนข้างใหญ่นะครับเพชรโดยรอบขาวสะอาดดีทุกเม็ดนะครับเพชรน้ำสวยนะครับวงนี้นะครับเล่นไฟแน่นอนครับนี่นะครับเป็นเพชรไม่ตัดก้นนะครับตรงกลางนะครับเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับตรงกลางราคาไม่แพงนะครับวงนี้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูรอบตัววงนะครับความสมบูรณ์แบบเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงนี้เป็นงานเก่าแต่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมใช้งานแน่นอนครับน้ำหนักเขาห้ากรัมกว่านะครับวงนี้เป็นแหวนไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับริ้วรอยมีบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับแต่ก่อนส่งมือจะนำไปล้างไปขัดโดยช่างจิวเวลรี่ชำนาญการนะครับจะมาเหมือนใหม่แน่นอนครับเส้นเขาสวยนะครับเป็นงานเก่าไม่เหมือนงานใหม่นะครับงานใหม่เส้นเขาจะแข็งๆนะครับวงนี้เส้นไม่แข็งนะครับเส้นสวยงามดีนะครับสามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับพี่ๆใส่ไซส์อะไรแจ้งมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับสภาพภายในสวยงามดีนะครับมาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับพี่ๆจะใส่บ่อยแค่ไหนก็ได้นะครับขอให้เพชรอยู่ครบพลอยอยู่ครบนะครับสินค้าไม่บุบสลายไม่แตกสลายมากเกินไปนะครับยินดีรับคืนหมดนะครับพี่ๆจะใส่เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนชิ้นใหม่ทางร้านก็ยินดีให้บริการนะครับชิ้นนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนครับเพชรสวยนะครับชิ้นนี้ใส่แล้วเด่นนิ้วแน่นอนครับเป็นแหวนไซส์ไม่ใหญ่นะครับใส่แล้วสบายนิ้วนะครับขยับนิ้วสบายมากนะครับวงนี้นะครับรับรองไม่เก้งก้างไม่รุงรังแน่นอนครับ นี่นะครับใส่แล้วขึ้นนิ้วอยู่แล้วครับเพราะเพชรก็สวย หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้าพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนดูคลิปย้อนหลังไม่ว่าเป็นคลิปไหนก็ตามพี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเผื่อสินค้าชิ้นนั้นจะยังอยู่ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมขอบพระคุณครับ